นี่นะคะ แพงจะเชิญพี่ชายเป็นคนหนึ่ง เราเคยร่วมงานกันมาก่อน เคยอยู่ในบ้านเดียวกัน เคยกินนอนอยู่ด้วยกัน สงสัยไหมคะว่าเป็นใคร อ่ะขอเสียงปรบมือกับพี่ดิวหน่อยค่ะ พี่ดิวอ้าว
ง พะแพง
ทำไมไปอยู่ตรงนู้นล่ะคะคุณพี่คะ
พะแพงอย่าพูดแบบนั้นสิ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
พี่ดิวนะ
โอ้โห ออกรายการพบปะประชาชนชั่วครู่นะตอนนี้นะฮะอ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แหมทำตัวพี่เบิร์ดเลยนะคะคุณพี่
จ้า ใช่พี่รักทุกคนจริงๆตรงนี้ เรามางานนี้เราไม่มีค่ายไม่มีสังกัด ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปบอกเขาว่าเราอยู่บ้านเดียวกัน
ก็จริงปะล่ะ
เอ อ นี่แต่งงานกันเลยไหม
หืม เดี๋ยวนะ
เออ
ถามรู้สึกนิดนึง
ไปเข้าไปกลับบ้านไปเข้าไปเลย
ว่าไม่วันนี้ดีใจค่ะที่เจอพี่ชายคนนี้นะคะ
รักครับรักครับ ใช่เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเดียวกันตอนนั้น
ใช่ เราบอกไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนแต่ทุกคนคงทราบดี
ถูกต้อง
เราไม่ต้องพูดบรรยายด้วยภาพ
เป็นที่ที่คุณรู้ว่าใคร ตอนนั้น ตอนนั้นแพงก็กำลัง
แพงแพงไม่ใช่แพลง
เอ่อตอนนั้นตอนนั้นแพงก็กำลังนั่งอยู่กับตีอยู่สองคน
เหรอ
เออ
บ้าไม่อัปเดตข่าวใหม่อะไรบ้างเลยอ่ะ
เออ เออ อ้าวตอนนี้เลิกแล้วเหรอ เลิกกันแล้ว
เขาไม่ได้เลิกกันเขาเป็นเพื่อนกันปกติแล้วพี่ดิวล่ะคะมีความรักอะไรอีกหรือยัง
อ๋อ อ๋อ ยัง ตอนนี้รักอยู่คนเดียว
รักใคร
รักพระองค์ท่านครับ
โอ้โหเข้าเรื่องจนได้
นะ
ดูเป็นพระเอกนะ
มาตอนนี้ก็เป็นพระเอกแต่งตัวดูดีอย่างเช่นมาริโอเมาเลอร์
โอ้แต่ก็เหมือนนะหันหลังสิ
เออ อันนี้ หันหลังหันหลังเออหันหลังหันหลัง
หันหลัง เหมือนมาริโอ
อือหือ
พอหันหน้าปุ๊บ
หันหน้าเบิ้มเมาอ้วกทันที
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เล่นให้ค่ะข้างหลัง
<laughs> มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เล็กน้อย
อันนี้ก่อนที่จะฝากเวทีไว้กับพี่
จ้ะ
สามเพลงสุดท้าย
ครับ
แพงขอพูดสิ่งหนึ่งนะคะ
ครับผม
จากใจด้วยความที่แพงเป็นคนไทยแล้วก็เป็นเยาวชนไทย
อ่ะ ครับ อืม
อายุก็น้อยด้วย
จ้ะ
ค่ะก็อยากจะ
หมายความว่าพี่แก่เหรอ
ขอฝากให้ ขอพร
อืม
ทุกอย่างดลบันดาลให้ในหลวงของเรา
ครับ
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ทรงพระเจริญอยู่คู่คนไทยไปนานๆนี่คือจากใจของคำพูด ของแพงแล้วก็เด็กคนหนึ่งที่เป็นคนไทยแล้วก็อยู่ในประเทศไทย ขอบคุณค่ะ เอาเป็นว่า แพงขอฝากเวทีนี้กับพี่ดิวแล้วกันนะคะจะร่วมมือกับพี่ดิวด้ว้
ได
ย
รักน้องรักน้อง
เช่นกัน
แม่ โอ้แม่แพงสกังพัง